สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผม Rocklee คนเดิมช่องเดิมช่องนี้ไม่ไปไหน วันนี้คอนเทนต์หาเงินหนึ่งวันอาจจะไม่ได้แบบตั้งใจวิเคราะห์กันแบบสุดๆแล้วกันนะครับแต่วันนี้มีหนึ่งงานมานำเสนอ ซึ่งผมมาทำเองเป็นงานประจำของผมอยู่แล้วก็คืองานพิธีกรนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่ที่งาน The International PUBSTOMP นั่นเองครับเป็นการดูเกมพร้อมกันผู้ใหญ่ก็ดูเด็กๆก็ดูนะครับเป็นการดูการแข่งขันเกม Dota ครับซึ่งเงินรางวัลมากที่สุดในโลกเกมนี้ต้องขอบอกที่เด็ดจริงและถ้าจะเป็นงานเกมออฟไลน์เกมแรกเลยที่เราได้เห็นกันในช่วงนี้นะครับต้องขอบอกว่าน่าประทับใจมากๆที่กล้าจัดจริงต้องมีอะไรมีการตรวจของจริงจังครับนี่ครับมีการตรวจของจริงแน่นอนเหมือนพวกคุณอยู่ในอวกาศแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาชมงานเรื่อยๆแล้วกันว่าในงานมีอะไรแต่ว่าตอนนี้ผมขออนุญาตไป
Okay.
swab ก่อนเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับเจอกัน
ความรู้สึกเป็นไงครับ
ไม่เคยชอบสักครั้งเหมือนแบบเสียความบริสุทธิ์ครั้งแรกอะกับผู้ชายด้วยนะไม่เคยชอบมันสักครั้งแต่ว่าบางทีมันก็รู้สึกดีครับบางที นี่ก็เป็นห้องแต่งตัวของคนอื่น ซึ่งเรามาขออยู่ก่อนนะครับไม่ต้องคิดมากว่ามันคืออะไรมันคือห้องแต่งตัว
Okay.
เรามาอยู่ตรงนี้เพราะต้องการเจอผู้หญิงแต่งตัวนั่นเองครับไม่ต้องคิดมากเราคืนแค่นั้นเองผมขออนุญาตไปจัดแจงร่างกายอะไรแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบนึงนะครับ
เอาละครับ ขอยินดีต้อนรับสู่งาน THAI ESPORTS PUBSTOMP สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ผม Rocklee นั่นเองครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านในงาน แล้วก็เพื่อนๆทางบ้านที่ดูถ่ายทอดสดอยู่ด้วยนะครับ เป็นงานการถ่ายทอดสดนะครับ The International ครั้งที่ สิบ นั่นเองนะครับ งานชิงแชมป์โลก Dota ทู นะครับ มีเงินรางวัลสูงที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งเกมนี้เงินรางวัลสูงขึ้นเรื่อยๆ เลยนะฮะ งานนี้นะครับจัดโดย THAI ESPORTS แล้วก็ Hashtag eSport นั่นเองนะครับแต่ว่าผมแทรกนิดนึงนะ
ครับ
คนที่มางานเนี่ย ผมบอกเลยรางวัลใหญ่คือ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะ
มีเรื่องรางวัลด้วยนะครับเรื่องรางวัลด้วย
เอาเรื่องนะแล้วก็มีเสื้อทีมนะลิขสิทธิ์แท้ด้วยจากเมืองนอกด้วยนะฮะ
ครับ
มาเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ข้างนอกมีบูธของทางทูสด้วยทูสปอร์ตนะครับ แล้วก็บูธหลาย ๆบูธเลยนะครับ
ครับ
เราเข้าไปร่วมสนุกกันได้ แล้วเดี๋ยวเขามีของรางวัลแจกด้วยนะครับ
ครับ
ต้องบอกที่เด็ดนะครับ แต่ว่าคุณแทนนี่
ครับ
ท่านั่งคุณได้อยู่นะครับ แล้วก็มีใครสอบถามเรื่องถุงเท้าคุณแทนนี่หรือเปล่า
อ๋อไม่มีครับ
เขาถุงเท้าตัวเก่งของเขาก็ไม่รู้อ่ะนี่ถุงเท้าตัวเก่งของเขา
แต่คือวันนี้ผมค่อนข้างเหนื่อยๆนิดนึง
ใส่นำโชคใส่นำโชคใส่นำโชค
ใส่น้ำโชคครับ
วันนี้เป็นวันที่สองของการทำพิธีกรนะครับ ก็ต้องขอบอกเลยว่าเราหวังไว้นะว่าวันนี้จะมีคนเยอะขึ้นอ่ะ
Okay.
เพราะว่าจริงมันเป็นงานพิธีกรงานแรกแล้วก็เป็นการเปิดหัวว่าแบบจะมีงานเกมต่อมาหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆเงินเงินในอาชีพของเราส่วนหนึ่งอ่ะก็มาจากงานนี้ด้วย เราต้องลุ้นกันว่าวันนี้คนมันจะมาเยอะหรือเปล่า อยากให้มาเยอะขึ้น แต่ว่าบอกตอนนี้มันอยู่ในคลิปอ่ะก็คงบอกให้ใครมาไม่ทันละอ่ะโอเคปิดเดี๋ยวเราไปดูในงานกัน
สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับครับทุกท่านอ่ายินดีต้อนรับครับทุกท่านสู่งาน Thai Esport PUBSTOMP ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ ผม Rocklee นะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรของทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามีกิจกรรมมากมายมีของแจกที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกท่านรอคอยอยู่นั่นคือ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ด้วย รวมไปถึงเสื้อทีมลิขสิทธิ์แท้นะครับจากต่างประเทศเลยนะครับ วันนี้ครับการมาดูของเราในโรงหนังเนี่ยนะครับมีมาตรการควบคุมสำหรับเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับทุกท่านที่เข้ามานะครับขอความร่วมมือสวมหน้ากากทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ผ่านจุดตรวจก่อนนะครับถึงจะเข้ามาได้นั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่ walk in นะครับที่ต้องการมาวันนี้นะครับเอาหลักฐานนะครับการฉีดวัคซีนนะครับขั้นต่ำหนึ่งเข็มนะครับมาที่หน้างานแล้วก็มาตรวจ เอ ที เค หน้างานได้เลยนะครับตอนนี้เราเรียนเชิญพร้อมทุกท่านเลยนะครับแล้วก็วันนี้ครับเรามีในส่วนของ Analyze นะครับที่หลายๆคนทุกท่านรอคอยนะครับรวมไปถึง host แล้วก็เพื่อนของ host นะครับเดี๋ยวเราได้เห็นนะครับว่าใครคือ host ใครคือเพื่อนของ host นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับทีม Analyze น่าจะพร้อมแล้ว ผมขออนุญาตส่งต่อให้ทีม Analyze เลยนะครับ ขอเสียงตบมือให้ทีม Analyze หน่อย
จบแล้วครับงานวันนี้แต่ว่าจริงๆ คือต้องบอกว่ายังไงเดียการทำงานในช่วงโควิดยากมากจริงครับ เรื่องความเหนื่อยล้าเรื่องสคริปต์โอ้โห บอกเลยการเป็นพิธีกรช่วงโควิด คือเราแตะต้องแขกรับเชิญไม่ได้ เราเรียกคนขึ้นมาร่วมสนุกไม่ได้ คนมางานก็ก็ไม่ได้สนุกอย่างที่คิดเพราะว่าเขาต้องนั่งใส่ผ้าปิดปากอยู่ตลอดเวลาหายใจยากอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถ boost เสียงเขาขึ้นมาได้ บางคนที่ใส่ผ้าปิดปากอยู่ก็ไม่อยากตะโกนไม่อยากเฮไม่อยากอะไรกันได้แต่ตบมือ เหมือนมาดูงานแบบโอเปร่าอะไรเงี้ยก็ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ถือว่าคนมาร่วมงานเยอะขึ้นจากเมื่อวานต้องพูดแบบนี้ดีกว่า แต่ว่าปัญหาสำคัญคือช่วงนี้ยุคโควิดอ่ะมีงานอะไรคุณ keep ไปเลยนะเก็บไปเลยเพราะว่าผมเริ่มเริ่มรู้สึกแล้วว่างานงานหลักของผมที่ทำประจำก็คืองานพิธีกรเนี่ยก็ช่วงเนี้ยน่าจะน้อยอ่ะเพราะมันโควิดอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาคอยดูแล้วกันว่าคลิปหน้าเราจะหาเงินยังไง เราช่วยพวกคุณหาเงินยังไง ภายในหนึ่งวันคือเสือกไปทำไอ้คลิปพนันส้นตีนนั้นเสือกได้เงินด้วยไงอย่ามาเล่นตามนะขอจริงๆ ขอเรื่องนั้นเลยนะมาเจอกันนะเพื่อนๆเหนื่อยมากขอพักก่อนแล้วกันครับ
Okay.
เจอกันก็ประสบการณ์ก็ดีครับ เจอกันครับ